คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Discover Latin America โดยกองลาตินอเมริกา กรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศนั่นเองค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ออกอากาศสดทาง Facebook Live ที่แฟนเพจ Saranrom Radio และก็ทางวิทยุสรานรมวิทยุการทูตเพื่อประชาชนค่ะ ที่คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะกับดิฉันภัสสร หาญกิติวัฒน์ค่ะ
และดิฉันนะคะพิชญาภาปัญญาศิริค่ะ
ค่ะ ก็เราสองคนนะคะ เป็นเจ้าที่ดูแลแอปพลิเคชัน โน ดี แอล เอ ก็คือ Discover Latin America นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็รับหน้าที่ดำเนินรายการอีกครั้งด้วยนะคะ ก็รายการ Discover Latin America เนี่ยจัดทำขึ้นมีจุดประสงค์เพื่อนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ไปรู้จักกับลาตินอเมริกาให้มากขึ้นในมิติที่หลากหลายนั่นเองค่ะ เราก็แน่นอนมากลับมาพูดคุยสบายๆสไตล์ลาตินกันอีกครั้งนะคะ กับหัวข้อวันนี้ยังอยู่ในเดินตามคนละติน แต่ว่าใน อี พี ในเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเล่าและตำนานจากโลกละตินนั่นเองค่ะ ก็เรื่องเล่าแล้วก็ตำนานจากโลกละตินเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมา ร้อยสองร้อย ปีแล้วเนาะ หลายเรื่องก็จะมีเกิดจากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเข้ามาของคนนู้นคนจากชาตินู้นชาตินี้หรือรวมถึงการสร้างตำนานเพื่อมากล่อมเด็ก อ่า หรือให้เด็กน้อยต่างๆเชื่อฟังนะคะ เราไปเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะเรื่องแรกนะคะก็แล้วก็จะไปเริ่มกันที่ประเทศบราซิลก่อนนะคะของบราซิลเนี่ยเขาก็จะมีตำนานเนาะมีเรื่องเล่ากล่อมเด็กแบบที่น้องฟ้าพูดไปนะคะของเขาจะมีชื่อว่าเอลโกโก้นะคะชื่อเหมือนแบบว่าหนังดิสนีย์ที่น่ารักน่ารักแต่ว่าก็จะอันอันนี้ก็จะไม่ค่อยน่ารักนะคะที่เอลโกโก้เนี่ยตามตำนานแล้วว่าเป็นปีศาจนะคะที่ชอบลักพาตัวเด็กไปกินนะคะ
อืม
โดยเฉพาะเด็กที่ไม่แบบว่าดื้อซนหรือว่ามีพฤติกรรมไม่น่ารักเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เป็นตำนานที่มาจาก ฝั่งโปรตุเกสแล้วก็กาลิเซียเนาะซึ่งก็เนี่ยก็จะเป็นการแสดงถึงอิทธิพลของทางฝั่งยุโรปฝั่งโปรตุเกสที่เข้ามาใน ในอเมริกาใต้นะคะในละตินอเมริกานะคะ ก็อ่าซึ่ง สัตว์ประหลาดพวกนี้เนี่ยก็จะ อย่างเอลเอลโกโก้เนี่ยจะมีหัวเป็นฟักทองมีตาสองตาปากหนึ่งคล้ายๆคนเลยนะคะ ก็ จะมาลักพาตัวแล้วก็เอาเด็กๆไปจากพ่อแม่นะคะซึ่ง วิธีที่ เราเราเราพ่อแม่เนี่ยเขาก็พยายามป้องกันไม่ให้ลูกๆโดนลักพาตัวเนาะก็จะแบบว่าสอนให้เป็นเด็กดีแล้วก็จะร้องเพลงกล่อมเด็กให้ลูกนอนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ถูกเอลโกโก้จับตัวไปนะคะซึ่งเนื้อเพลงกล่อมเด็กของเขาเนี่ยก็สั้นๆง่ายๆนะคะก็ Duérmete niño, duérmete ya, que viene el coco y te llevará. Duérmete niño, duérmete ya, que viene el coco y te comerá. ซึ่งคำแปลก็ตรงตัวเลยค่ะตามตำนานเลยว่านอนนอนซะเถอะลูกนอนได้แล้วเดี๋ยวเจ้าโกโก้เนี่ยจะมาจับตัวไปแล้วก็จะมาจับหนูไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ถ้าเป็นเราก็ฟังเนื้อเพลงนี้ก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ
ใช่จะเริ่มสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม
เนาะ <laughs> ใช่ก็แบบเอ๊ะ เป็นการนอนด้วยความแอบกลัวนิดนึงนะคะ
ใช่
ก็ต่อมานะคะก็ขึ้นมาที่ประเทศปอร์โตริโกนะคะก็อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีสัตว์ประหลาดจากเรื่องเล่าของเด็กที่ชื่อว่าเอลจูปาเอลเอลชูปากาบรานะคะชูปาเนี่ยก็แปลว่าแบบดูดอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
สัตว์ดูดก็ส่วนกาบราก็คือแปลว่าแพะนะคะ เอลชูปากาบราเนี่ยเขามีเรื่องเล่าว่าถูกพบเห็นครั้งแรกที่ปอร์โตริโกนะคะ ก็เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของ ชอบดูดเลือดสัตว์ต่างๆตรงคอคล้ายๆแวมไพร์อะไรเงี้ยเนาะดูดจนแบบว่าสัตว์ตัวนั้นตายนะคะ ตามตำนานก็เล่าว่าเจ้าชูปากาบราเนี่ยถูกพบเห็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในปีนั้นเนี่ยก็มีการค้นพบว่ามีแกะแปดตัวถูกดูดเลือดจนแห้งหมดตัวเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการค้นพบสัตว์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบตัวตายอยู่ในฟาร์มต่างถูกเพราะเพราะถูกดูดเลือดอะไรเงี้ยนะคะซึ่งชาวบ้านเขาก็แบบว่า สร้างเรื่องกล่าวเพื่อขึ้นมาว่า เป็นเป็นแบบว่าสาเหตุจากพวกที่นับถือซาตานแล้วก็นับถือปีศาจอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ว่ากันว่าเจ้าชูปากาบราเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ตัวเนี่ยมีหนามแหลมคมมีตาโตแต่ก็มีตำนานเล่าอีกว่า คนก็บอกว่าเหมือนหมาป่าที่มี เล็บแล้วก็หนามแหลมคมอันนี้ก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าโดยรวมก็คือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ ต่อกันเลยแล้วกันนะคะ เป็นเรื่องลากริงกาชินกาเบซานั่นเองค่ะ เกิดขึ้นเรื่องตำนานเรื่องนี้เกิดขึ้นที่กาลาปากอส เขาว่ากันอย่างนั้น ก็ลากริงกาเนี่ย กริงกาเนี่ยขออธิบายก่อนว่ามันแปลว่า เอ่อ เป็นคำแสลงละกันที่ชาวลาตินอเมริกาใช้เรียกผู้หญิงคนขาวเนาะ ผู้หญิงขาวว่า gringa sin cabeza sin cabeza ก็คือไม่มีหัวนั่นเองนะคะ ก็เขาบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ ทหารอเมริกาตั้งฐานอยู่ที่เกาะกาลาปากอสเนี่ย ที่เอกวาดอร์เนี่ยค่ะ ในช่วงนั้นเนี่ย เขาก็มากับครอบครัว เขาก็พาแฟนเขามาด้วย ภรรยาเขามาด้วย ทีนี้เขาก็บอกว่า มันมีหลายตำนาน แต่ว่าตำนานที่จะเล่าวันนี้คือผู้หญิงคนนี้เขาไปรักกับผู้ชายคนหนึ่งบนเกาะ แล้วทหารเนี่ยด้วยความโมโหอ่ะ เขาก็แบบ เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วนางก็แบบหัวหลุด ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นลากินกาซินกาเบซา ทีนี้เรื่องพอจากที่แบบ เขากลับไป เขาก็กลับฐานที่อเมริกาเขาไปใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นว่า เหมือนวิญญาณผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ แล้วเขาก็เล่าในหมู่ทหารนะ เขาก็เล่ากันว่าตอนอยู่ที่ฐานนั้นน่ะ มันมีเหตุการณ์อารมณ์แบบเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิง ผู้หญิงเรียก หรือว่าได้ยินได้รู้สึกเหมือนผู้หญิงแบบมานอนด้วยอ่ะ มานอนข้างๆ แล้วก็เริ่มรู้สึกเหมือนโดนทับ หรือที่เราเรียกว่าผีอำนั่นเอง เขาก็บอกว่าอ๋อเป็นคนนี้ แล้วก็เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะมาพร้อมกับกลิ่น จะกลิ่นที่เรียกเป็นกลิ่นที่เรียกว่าปาโลซานโต เป็นกลิ่นไม้ชนิดนึงค่ะ ปาโลซานโตเนี่ย คือเขาจะจุดอารมณ์เป็นกำยานนะคะ เอาไม้มาจุดเป็นกำยาน เขาถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งที่จะเอามาจุดเพื่อรักษาการเจ็บป่วยทางจิตใจ แล้วก็รวมถึงร่างกายด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องของความเครียด เป็นกลิ่นไม้ถ้าเป็นไม้ที่แบบหวานๆ เขาก็รู้สึกว่าแบบพอได้กลิ่นเนี่ย รู้สึกว่าอ๋อนางคนเนี้ยจะมาละ นั่นเองนะคะ อ่ะยังไม่จบกับวิญญาณ <laughs> กับเรื่องของวิญญาณ ตำนานและวิญญาณ ต่อมาเป็นเรื่อง คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนะคะ เพราะว่าชื่อเนี้ยมันเอาไปทำหนังด้วย นั่นก็คือ ลาโยโรนา นั่นเองค่ะ แปลว่าแบบคนที่แบบร้องไห้ค่ะ คนที่แบบร้องไห้ ลา โยโรนานะคะ ตามประวัติเนี่ยเรื่องนี้มาจากเม็กซิโก อ่ะ มีเด็กสาวนามว่ามาเรียเนี่ยนะคะ แต่งงานกับชายคนรวยคนนึง แล้วเขาก็แบบผู้ชายเขาก็มีลูกกันสองคนนะคะ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยเขาก็ไปทำธุรกิจเนาะข้างนอกต่างเมืองก็หายไปเลย แล้วนางก็แบบเศร้าอ่ะ นางก็รออยู่กับลูก ก็คิดว่าตายไปแล้วหรืออะไร จนวันหนึ่งนางก็ไปริมน้ำริมน้ำตกอะไรเงี้ย แล้วก็หันไปเห็น เป็นรถม้าสวยๆ ดูดีแบบแพง แล้วก็มีผู้หญิงสวยๆคนนั้นอยู่ในนั้นด้วย กับผู้ชาย กลายเป็นว่าผู้ชายคนนั้นน่ะคือสามีนาง ก็คือเขาไปอยู่คนอื่นแล้ว และนางด้วยความโกรธอะค่ะ ด้วยความเสียใจ ตัดสินใจ เอาฆ่าลูกตัวเองทั้งสองคนไปถ่วงน้ำ แล้วหลังจากนั้นก็ตายตาม ทีนี้กลายเป็นว่าลูกอะ เดาว่าลูกน่าจะได้แบบไปที่อื่นแล้วแต่ว่านางไปไม่ได้เพราะว่าแบบถูกปฏิเสธจากแบบว่าไม่ได้ไป ไม่สามารถไปสวรรค์ได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยยังอยู่ที่นี่ยังแบบตามหา ลูกของเขา กลายเป็นว่าก็จะเป็นตำนานว่าแบบใครได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แล้วก็ตามหาลูกค่ะ ก็ชาวบ้านเขาจะพยายามเก็บลูกไว้เก็บแบบไม่ให้เก็บแบบ พอมืดๆก็จะไม่ให้ลูกออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวว่านางจะมาเอาลูกไปนั่นเองนะคะ มันก็เป็นเรื่องตำนานแถวต่างจังหวัดนิดนึงของชาวบ้านก็จะแบบซ่อนลูกเอาไว้เพื่อจะได้ ไม่โดน ลาโยโรนาพาตัวไปนั่นเองค่ะซึ่งก็มีคนเอาไปทำหนังก็คือ The Curse of La Llorona นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะก็ไปกันที่ตำนานของทางเอกวาดอร์นะคะ ก็ยังอยู่กันที่เป็น feel แบบว่าวิญญาณผู้หญิงที่น่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ก็ของเอกวาดอร์นะคะมีตำนานที่ชื่อว่าลาดามาตาปาดานะคะ คือก็ยังไม่แน่ชัดว่าตำนานเนี้ยจะมันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่ว่าเป็นตำนานที่เขาว่ากันว่าทำให้แบบสายสายเมาสายขี้เมาอะไรอย่างเงี้ย กลัวขนหัวลุกเลยนะคะ ตามตำนานเนี่ยก็เล่าว่าในคืนที่เงียบสงัดคืนหนึ่งนะคะ ก็จะมี ก็จะมีคนได้กลิ่นหอมหวานมาจากผู้หญิงลอยลอยมานะคะ แล้วก็พอคนได้ยินพอพอคนได้กลิ่นหอมเนี่ยก็จะแบบ พยายามเดินตามไปดูว่าเป็นกลิ่นอะไรมาจากไหนนะคะ พอตามไปเนี่ยก็จะเจอผู้หญิงใช่ไหมเขาก็จะแบบเจอเจ้าลาดามาตาปาดาเนี่ยเขาก็จะแบบว่า ส่งสัญญาณแบบให้ท่าให้ให้คนเมาอะนะเข้าเข้าไปหานาง ซึ่ง ตัวลาลาดามาเนี่ยก็จะใส่ผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวปิดปิดหน้าไว้นะคะ ยิ่งทำให้คนแบบผู้ชายที่เมาอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกแบบลุ้นรู้สึกตื่นเต้นนะคะ
อืม
พอไปถึงเนี่ยเขาก็จะเปิดผ้าคลุมหน้าออก แล้วก็เพื่อที่จะพยายามที่จะแบบจุมพิษนางอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเปิดปุ๊บจากกลิ่นหอมเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลายเป็นกลิ่นเหม็นเน่า แล้ว เจ้าลาลาลาดามาที่ตอนแรกดูเหมือนแบบเป็นหญิงงามเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลายเป็นซากศพที่แบบใกล้จะเน่าเต็มทีแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งคนเมาที่ที่เจอเนี่ยก็ ช็อกไปเลยนะคะ แล้วก็ตามตำนานก็เล่าว่าไม่ไม่เคยมีใครได้เห็นแบบถ้าเกิดมีคนเมาไปเจอเจ้าลาลาดามาตาปาดาเนี่ยก็จะ หายไปไม่ไม่ไม่มีใครได้พบเจออีกอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต่อมานะคะ ก็ไปต่อกันที่โดมินิกันนะคะ ก็จะมีตำนานเรื่องลาซิกัวป้านะคะ อันนี้เนี่ย ก็เขาบอกว่ามีมีรูปร่างคล้ายๆนางเงือกภูเขา ก็คือเป็นนางเงือกเป็นไซเรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ที่เคยร้องเพลงแบบล่อลวงคนเดินเรือนะคะแต่ว่าอันเนี้ยอยู่ที่ภูเขา แล้วก็ แต่ก็มีมีตำนานที่แตกต่างกันไปบางคนบอกว่าเนี่ยฉันเคยเห็นลาซิกัวป้านะมันเขาแบบสวยงามมากเป็นนางเงือกงดงาม แต่บางคนก็บอกว่า ลาซิกัวป้าน่าน่าน่าเกลียดน่ากลัวมากก็คือแล้วแต่ว่าใครเคยว่าใครเชื่อแบบแบบแบบไหนนะคะ แล้วก็ ลาซิกัวป้าเนี่ยเขามีเรื่องเล่าว่าเคยมีชายหนุ่มโสดคนนึง ตกหลุมรักนางนะคะ แล้วก็แบบหลังจากแบบว่าอยู่อยู่กินด้วยกันคืนหนึ่งแล้วเนี่ยนางก็ฆ่าเขาทิ้ง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ลาซิกัวป้าเนี่ยไปตกหลุมรักใครผูกมัดกับใครเนี่ยค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนั้นก็คือความตายนะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดอยากรู้ว่าผู้หญิงคนไหนเป็นแบบลาซิกัวป้านะคะต้องแบบสังเกตว่า เท้าของเธอเนี่ยจะแบบมีความชี้ไปข้างหลังจะไม่ค่อยจะจะไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไปนะคะ
นั่นเองค่ะ ก็มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่อง La Luz Mala นะคะ ตำนานนี้เกิดขึ้นมีความเชื่อเกิดขึ้นในหลายประเทศในลาตินอเมริกาเลยตัวอย่างเช่นปารากวัย อาร์เจนตินา ชิลี อุรุกวัยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีความคล้ายกับไทยด้วย คล้ายยังไงลองฟังก่อน La Luz Mala เนี่ยหรือ La Luz Buena ก็แล้วแต่ความเชื่อ La Luz แปลว่าแสงค่ะ Mala แปลว่า bad แสงแบบไม่ดี แสงชั่วร้ายกับอีกตำนานหนึ่งก็บอกว่าเป็นแสงที่ดีเหมือนกันค่ะ การปรากฏตัวของแสงเนี่ยมันก็จะแบบ จะมักอยู่แถวๆบริเวณน้ำคลองแม่น้ำอะไรค่ะ พวกเขาก็จะแบบว่า บางคนเขาจะเชื่อว่าเป็น วิญญาณบ้างวิญญาณของคนบาปบ้างที่ไม่สำนึกผิดที่ปฏิเสธพระเจ้ากำลังทนทุกข์มันจะเป็นแสงลูกกลมๆขึ้นมาจากน้ำอะค่ะ อ่าเริ่มแล้วนะเริ่มฟังคุ้นๆแล้วไหมคะว่ามาจากไหน หรือเขามีอีกเรื่องอีกชื่อหนึ่งก็คือว่า El Fa El Farol de Mandinga นะคะ ซึ่งก็คือ Farol เนี่ยคือ lantern นั่นเองแล้วก็ Mandinga นี่คืออารมณ์สิ่งชั่วร้ายค่ะจะเป็นแบบ แสงไฟสิ่งชั่วร้ายของเขาไป ถ้าใครได้เจอเนี่ยถ้าใครได้เจอแสงเหล่านี้เขาก็จะแนะนำว่าให้ไปสวดมนต์ แล้วก็มีความเชื่อว่าต้องกัดฝักมีดอ่ะเป็นแบบเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยกัดฝักมีดเพื่อป้องกันตัวเองไว้นะคะส่วนประเทศอื่นๆในละตินอเมริกาเนี่ยบอกว่าเอ่อลาลูสมาล่าเนี่ยนะคะปรากฏขึ้นเมื่อมีคนกำลังจะตายเป็นสัญญาณของเออจะมีคนตายเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยก็จะได้ยินเสียง ไก่ร้องมาด้วยพร้อมกับไอ้ลาลูสมาลาเนี่ยเป็นไก่ตัวเล็กร้องก็คืออย่าไปทัก ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีมันแต่มันก็มีหลายเวอร์ชันมีทั้งแบบดีไม่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ด้วยว่าแบบ เกิดจากการที่เกิดจากการทับถมของดินนะคะก็แบบพวกสารมีเทนหรือแบบไนโตรเจนทำให้เกิดแก๊สแล้วสุดท้ายมันก็ระบุพุ่งขึ้นมา คุณคุณไหมคะเหมือนเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนบุญบั้งไฟของเรานั่นเองนะคะพญานาคที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะแถวริมแม่น้ำระหว่างเรากับลาวเนาะที่มีการแบบพุ่งขึ้นไปอ่ะก็มีสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันอยู่ที่ Latin America ด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ เรื่องต่อไปกันดีกว่าอ่ะอันนี้จะเกี่ยวกับก็มีความคล้ายไทยอีกแล้วนะคะเรื่องว่าเอล อามาเตนั่นเองค่ะเอลอามาเตซึ่งก็เป็นชื่อต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสกุลเดียวกับต้นโพ อ่านั่นเองค่ะเรื่องนี้ก็จะเป็นตำนานจากเอลซาวาดอร์นั่นเองค่ะเป็นต้นไม้ที่รู้จักกันดีในอเมริกากลางเนาะต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่แตกต่างจากต้นไม้ทั่วไปตรงที่ว่าต้นไม้ลำต้นเนี่ยจะมีความหนามากแล้วก็มีความยึกยือพันกันแต่มันก็หนาคิดถึงต้นโพที่ โบราณโบราณหน่อยค่ะที่จะมีแบบรากอยู่บนต้นไม้แล้วแบบพันกันลงมานะคะแล้วก็เขาบอกว่ามันปกติแล้วมันจะไม่ให้ดอกไม่ให้ผลซึ่งเนี่ยตามตำนานเนี่ยมันจะมีเล่าว่าตอนเที่ยงคืนน่ะบนยอดไม้ค่ะจะมีดอกไม้สีขาวร่วงหล่นถึงพื้นถ้าใครจับมันได้อะจะได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่ประเด็นคือใครจับได้ก็จะต้องต่อสู้กับเดวิลด้วยที่อยู่ที่เป็นเจ้าของดอกไม้ ซึ่งก็ไม่มีใครชนะหรอกค่ะที่ผ่านมาทุกคนก็จะบอกว่าเออสูญเสียวิญญาณเพื่อดอกไม้กันไปหมดนะคะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องเล่าด้วยว่า มีเรื่องเล่าด้วยว่า เออ จากมีเรื่องเล่าหลายเวอร์ชันอันนี้ขอดึงมาเล่าให้ฟังสักเวอร์ชันหนึ่งนะคะว่ามีชายคนหนึ่งที่นามว่าซีซ่านี่ค่ะเขาก็พอรู้เรื่องว่าเฮ้ยต้นไม้ต้นเนี้ยมันมีดอกไม้ที่สามารถขอพรทุกอย่างแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะต่างนิดนึงนะคะตรงที่ว่าไม่ได้ขอพรกับดอกไม้ไปขอพรกับ devil เลยเขาก็ไปหา วันเสาร์ วันเสาร์ตอนกลางคืนนะคะสามครั้งแล้วเขาก็เจอ devil เขาก็ถามเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ทุกอย่างที่ชายคนรวยคนหนึ่งจะมีได้ devil ก็บอกว่าได้แต่ว่าอย่างสิ่งที่คุณต้องทำคือหนึ่งห้ามขอวิญญาณคืนสองคุณจะต้องมาหาฉันทุกวันศุกร์กลางคืน ทุกอาทิตย์ ชายคนนั้นก็ตกรีบตกลงเลยได้ทุกอย่างที่ต้องการนี่ได้ตกลงพอกลับมาปุ๊บหลังจากนั้นเขาเริ่มได้ทุกอย่างที่ชายคนรวยจะมีได้เงินชื่อเสียงรถผู้หญิง กลายเป็นทีนี้เขาก็แบบ ก็มีความสุขอยู่ช่วงหนึ่งอะเนาะจนกลายเป็นว่าความสุขที่เขาได้มาเหล่านั้นน่ะมันเริ่มไม่ให้ความสุขเขาอีกต่อไปละ กลายเป็นว่าเขาเริ่มเบื่อแล้วก็สิ่งที่แย่ที่สุดที่เป็นจุดที่แบบทำให้เขา ถึงขาลงของเขาอะ มันคือการที่เขาไม่อยากไปเจอปีศาจตัวนั้นอีกต่อไป กลายเป็นว่าเขาก็พยายามหาทางทำยังไงดีไม่ให้เจอเขามันเขาก็ไม่ไปเจอแล้วนะแต่กลายเป็นว่าปีศาจอะก็โผล่มาทุกที่เลยที่เขาไปกลายเป็นฝันร้ายเหมือนเขาแบบหลอนขึ้นมาเขาบอกว่าสุดท้ายเขาต้องไปหาโบสถ์อันนึงที่เป็น ที่มีหลวงพ่อ อยู่ที่นั่นนะคะทีนี้เขาก็ไปเจอก็รักษาได้แต่ว่าไม่ทัน กลายเป็นว่าเขาก็เป็นบ้าไปเลย จากสิ่งนั้นนะคะก็คือไม่ไม่เห็นปีศาจแล้วแหละแต่ว่าหลอนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็นี่เองเป็นเรื่องของเอลอามาเต้นะคะ ไปเรื่องต่อไปกันดีกว่านะคะ
ค่ะต่อไปนะคะก็ยังอยู่ที่เป็นเรื่องเล่าของแถบอเมริกากลางอยู่นะคะ ก็จะเป็น เอ่อเป็นเหมือนกับว่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเนาะที่
อืม
เรียกว่าเอลกาเดโคนะคะ
อืม
ตามเรื่องเล่าเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าเอลกาเดโคเนี่ยมีสองสีจะมีสีขาวกับสีดำนะคะ แล้วก็จะโผล่เข้ามาแบบชอบโผล่มาทักทายคนที่เดินทางสัญจรตามถนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ ว่าว่ากันว่าเอ่อเอลกาเดโคสีขาวเนี่ยจะเป็นฝ่ายดีมาปกป้องส่วนถ้าเกิดเป็นสายถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยก็จะมาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางตำนานก็บอกว่าเอลกาเดโคคือหมาสีขาวเป็นเป็นหมาที่มาจากพระเจ้านะคะส่วนหมาสีดำเนี่ยก็จะมาจากซาตานอะไรเงี้ยนะคะก็แล้วแต่จะเล่ากันไปนะคะแต่ว่ารูปร่างของเอลกาเดโคเนี่ยตำนานก็เล่าว่าเป็นหมาตัวใหญ่แบบใหญ่เกือบเท่าวัวเลยนะคะแล้วก็มีกีบเท้าเหมือนแพะนะคะ
อืม
ซึ่ง ก็เล่ากันว่าก็มีคนพยายามจะ กำจัดหรือว่าทำร้ายเจ้าเอลกาเดโคเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ยกลิ่นซากของมันจะแย่มากแล้วก็จะอยู่อีกหลายวันเลยนะคะ
อืม
ส่วนอย่างอย่างในอย่างในกัวเตมาลาเนี่ย ก็ ก็มองมองในแง่ดีนะคะเขาบอกว่าเอลกาเดโคเนี่ยจะ ปกป้องคนเมานะคะจากคนที่มาขโมยของของเขานะคะ ก็จะมีเรื่องเล่ากันด้วยว่า เนี่ยห้ามหันหลังให้กับเจ้ากาเดโคเด็ดขาดนะคะถ้าเกิดว่ามาเดินเจอกันเนี่ยห้ามหันหลังให้เลยไม่งั้นก็ คนที่หันหลังให้เนี่ยอาจจะแบบโดนสาปเสียสติได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็มีทฤษฎีว่าชื่อของเอลกาเดโคเนี่ยมาจากคำว่ากาเดนาที่แปลว่าโซ่หรือเปล่านะคะเพราะว่ามีบางตำนานก็เล่าเหมือนกันว่ามันจะโผล่มาพร้อมกับมีโซ่ติดอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ก็แล้วแต่จะเล่ากันไปนะคะ ก็ต่อมานะคะก็จะไปกันที่ตำนานเรื่องน่าขนลุกนะคะของเอกวาดอร์นะคะของเอกวาดอร์เนี่ยจะมีปีศาจที่ชื่อว่าเอล กวินยันกิเยนะคะ ซึ่งเอลกวินยันกิเยเนี่ยเขาบอกว่าจะมาจากจะมาในรูปแบบของเด็กทารกที่ถูกทิ้งให้ร้องไห้อยู่ตามอยู่ตามลำพังดูน่าสงสารนะคะถ้าเกิดมีใครผ่านมาเจอรู้สึกว่าสงสารจังอยากเข้าไปช่วยเนี่ยพอเข้าไปช่วยปุ๊บ เจ้าเอลเอลกิยังกิเยเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นเด็กปีศาจนะคะหลอกคนที่เข้าไปช่วยนะคะก็ ดูฟังดูไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเลยนะ
เอ๊ะ เด็กคนนี้
จริงก็ตำนานเนี่ยค่ะก็มีมีที่มาว่ามาจาก เด็กที่เสียชีวิตไปนะคะโดยไม่ได้รับศีลล้างบาป แต่ว่าบางที่เนี่ยก็เขาก็เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณเด็กที่ก็แค่ต้องการให้มีคนมาช่วยเพื่อที่จะให้เขาแบบจากไปสู่โลกหน้าได้อย่างสบายใจนะคะ ก็ถ้าเกิดเจอเด็กก็เข้าไปช่วยเถอะเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะเจออะไรก็ค่อยๆว่ากัน
ก็เออก็วิ่งให้ทันแล้วกันนะคะ
ใช่ ต่อมานะคะก็ ลงใต้กันมาบ้างนะคะ ก็ มีตำนานที่ชื่อว่าเอลยากูรุนานะคะ เป็นหนึ่งในวิญญาณที่แข็งแกร่งแล้วก็มีพลังเยอะมากตามตำนานเล่าว่าเนี่ยเขาอยู่ในแถบ ลุ่มน้ำอเมซอนนะคะ ลุ่มน้ำป่าป่าอเมซอนแล้วก็มักจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับมีงูที่ที่คอยรับใช้แล้วก็ขี่จระเข้มานะคะ แบบ feel อเมซอนมากๆนะคะ แต่ว่าอีกตำนานหนึ่งเนี่ยก็บอกว่า เจ้ายายากูรูน่าเนี่ยก็อาจจะมาในรูปของชายหนุ่มที่ดูหล่อเหลานะคะ เพื่อดึงดูดให้หญิงสาวที่ผ่านไปมาเนี่ยแบบเดินไปหาเขานะคะ แบบเดินเดินลงน้ำไปหาเขาอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเอ่อผู้หญิงที่ผ่านมาหลงกลแล้วเราก็เดินเดินเข้าไปหาเนี่ย ก็จะถูกเจ้ายากูรูน่าเนี่ยอุ้มหายลงไปใต้น้ำแล้วก็ไม่ปรากฏขึ้นมาอีกเลยนะคะ ต่อกันที่ของตำนานของเวเนซุเอลานะคะ เวเนซุเอลาเนี่ยมี สิ่งที่เรียกว่าลาไซโยนานะคะ ลาไซโยนาเป็นหญิงสาวสวยที่มีผิวขาวแล้วก็มีผมยาวสีดำนะคะ คอยล่อลวงผู้ชายที่ออกที่เดินทางคนเดียวตอนกลางคืนนะคะ ตามตำนานเนี่ยเล่าว่าเป็น แบบว่ามามาจากสมัยที่ยังมีชีวิตเนี่ยลาไซโยนาคือผู้หญิงที่ฆ่าสามีแล้วก็แม่ของตัวเองนะคะเพราะคิดว่าพวกเขาเป็นชู้กัน แต่ว่าขณะที่แบบแม่ของของเธอเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยแม่ก็ได้ได้สาปแช่งเธอ โดยบอกว่าเธอจะต้องอยู่เป็น ปีศาจลาไซโยนาตลอดไปนะคะ ซึ่งตั้งแต่นั้นมานะคะคำสาปแช่งของแม่เธอเนี่ยก็ทำให้ วิญญาณของเธอก็ต้อง คอยอยู่วนเวียนต่อไป คอยยั่วยวนผู้ชายที่นอกใจคนอื่น แล้วก็ฆ่าพวกเขาทิ้งนะคะ ซึ่งชื่อของพวกนางซึ่งซึ่งชื่อของนางนะคะก็มาจากลักษณะคอสตูมที่เป็นชุดสีขาวยาวๆของนางนะคะ งั้นไปต่อกันที่ตำนานเทพกันบ้างเนาะ
อืมตอนที่เราก็มาจากเรื่องเล่าตำนานสัตว์ประหลาดทั้งหลายแหล่นะคะ มาตำนานเทพและตำนานการผู้ค้นพบอินคากันดีกว่าค่ะ ก็คือชื่อมาโนกาปะนั่นเองค่ะ เขาเนี่ยถูกเชื่อว่าเป็นรูปของมีเวอร์ชันหลายเวอร์ชันมากนะคะ เราจะเล่าเวอร์ชันนี้ให้ฟังก่อนว่าเป็นรูปของเทพแห่งดวงอาทิตย์ นะคะ แล้วก็เทพแห่งพระจันทร์ก็คืออินติที่เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์และมาม่ากิยาที่เป็นเทพแห่งพระจันทร์นั่นเองค่ะ เขาเนี่ยถูกมองเป็นเทพแห่งไฟและเทพแห่งอาทิตย์เหมือนพ่อของเขานะคะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ปกครองชาวอินคาเมืองอินคาเนี่ยค่ะ ก็ไม่เคยมีหลักฐานเลยว่าแบบเขาเคยมีอยู่จริงๆนะคะ ก็ และดูเหมือนว่าจะมีแค่ตำนานแล้วก็เรื่องเล่าว่าเขามายังไงหลายแบบของเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็พลังของเขาแล้วก็คนวิธีการค้นพบเมืองคุสโกของเขาเนี่ยนะคะ ก็เวอร์ชันที่เราจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือ มันมันโกคาปักเนี่ยถูกส่งมาที่โลกเพื่อที่จะแบบตามคำสั่งของพ่อของเขาอะค่ะ เพื่อจะค้นหาเมืองที่จะเป็นศูนย์กลางสำหรับอารยธรรมสำหรับมนุษย์นั่นเองนะคะ เออมันโนกาปักเนี่ยเลยผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ ผ่านถ้ำในมือเนี่ยถือไม้กายสิทธิ์นะคะ ทองคำที่เรียกว่าตาปักเยารินั่นเองนะคะ พ่อของเขาบอกว่าไม้กายสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์เนี่ยค่ะ จะนำพาเขาไปยังพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการตั้งเมืองนั่นเอง เขาก็เดินทางไปหลายพื้นที่เลยผ่านเทือกเขาแอนดีสและพื้นที่แบบโดยรอบในสุดเขาก็มาเจอพื้นที่ที่แบบเหมาะสมและสวยงามที่สุด เขาปักไม้กายสิทธิ์เนี่ยลงไปที่พื้น และกลายว่ามันปักไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเนี่ยคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เขาก็เลยเริ่มสร้างเมืองและเมืองเนี่ยชื่อว่าคุสโกนั่นเองค่ะ มาโนกาปักเนี่ยจากนั้นก็รวบรวมมนุษย์ที่อยู่รอบโดยรอบเนี่ยซึ่งมนุษย์ก่อนหน้านั้นน่ะเขาเชื่อว่ามนุษย์อยู่โดยแบบไร้อารยธรรมไร้สังคมไม่มีไฟ มาโนกาปักเนี่ยก็เลยให้ไฟกับเขาไปนะคะแล้วก็สอนภาษาเกชัวให้กับพวกเขานั่นเองสอนวิธีการปลูกพืชทำเครื่องมือถักเสื้อผ้าสร้างอาวุธวิธีป้องกันตัวเองนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็มีกลุ่มชนต่างๆเผ่าต่างๆเกิดขึ้นโดยรอบเมืองกุสโกเนี่ยและทุกคนมาโนกาปักเนี่ย ก็เป็นที่รู้จักว่าเป็นผู้ปกครองชาวอินคา และเมืองอินคานั่นเองนะคะ มาโนกาปักในฐานะผู้ปกครองอินคาเนี่ยก็ได้สร้างกฎความเชื่อเรื่องเช่นการบูชายัญก็มาจากเขาห้ามอินคาที่เป็นพี่น้องแต่งงานกันเองยกเว้นคนที่เป็นเอ่อคนที่เป็นชาวชนชั้นสูงหน่อยถึงจะแต่งงานกันเองได้ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมาโนกาปักเนี่ยก็ แต่งงานหนึ่งในภรรยาของเขาก็เป็นพี่สาวของตัวเขาเองชื่อมานาโอกยาเนี่ยนะคะหรือมามาเซโยและพวกเขาก็มีลูกที่ชื่อว่าโรกะ ซึ่ง เอ่อ เขาก็ได้เป็นกษัตริย์คนต่อไปของชาวอินคาโดยซาปะอินคานี่ค่ะมาโนกาปักเนี่ยในเวลาที่เขาตายไปเขาก็เชื่อว่ามีลูกที่เชื้อสายของเขาถึงสี่ร้อยคน บางเวอร์ชันก็ว่าชาวบ้านสร้างแบบ The Temple of the Sun น่ะในจุดที่เขาตาย ตรงนั้นเลย ก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งเรื่องปฏิเสธที่ปฏิเสธเรื่องของเรื่องของสายเลือดของมาโนกาปักนะคะแล้วก็บอกว่าเขาหลอกชาวบ้านว่าเป็นลูกของเทพเจ้าความจริงแล้วเขาเป็นคนธรรมดานี่แหละที่ ปีนขึ้นไปบนเขาโดยใส่เครื่องระดับสีเงินที่ทำให้สะท้อนแสงและทำให้ดูเหมือนพระเจ้าดูเหมือนเป็นพระเจ้านะคะ แล้วก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เรียกตำนานนี้เรียกเวอร์ชันนี้ว่า บิราโกชา นะคะตำนานเนี้ยเราว่ามาโนกาปักเนี่ยเป็นลูกของวิราโกชาไม่ได้เป็นลูกของอินทินะคะซึ่งเป็นมหาเทพผู้สร้างจักรวาลร่วมกับเขาก็แบบมากับพี่น้องหลายคนของเขานะแต่ว่ามาโนกาปักเนี่ยเมื่อรวบรวมชนเผ่าต่างๆเข้ามาได้แล้วในเขตแดนเข้ายึดครองกุสโกได้แล้ว เวอร์ชันเนี้ยมันมันโนมันโกกาปักนะคะฆ่าพี่น้องเขาแล้วก็ตั้งตนเป็นผู้ปกครองกุสโกนั่นเองนะคะก็สำหรับเรื่องราวตำนานของวันนี้นะก็พอประมาณนี้แล้วกันนะคะก็มีได้หลายเรื่องหลายเวอร์ชันกันไปทีเดียวส่วนช่วงภาษาสเปน ช่วงภาษาสเปนของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า leyenda นั่นเองค่ะคำว่า leyenda นะคะก็แปลว่าตำนานนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ ที่ได้ฟังไปก็หลากหลายรสชาติเนาะแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับของไทยด้วยอย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะคะ
อืม ใช่
เช่นพวกบุญบั้งไฟต่างๆหรือว่าตำนานแบบใช่
ใช่ อืมลาลูสมาลาอย่างเงี้ยเนาะ
ตำนาน หญิงสาวตำนานเด็กอะไรเงี้ยนะคะ ก็ท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กิจกรรมของกองลาตินอเมริกากรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้นะคะ ได้ทางสื่อโซเชียลของทางกรมนะคะว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะคะ เพียง search คำว่า Aspa Watch นะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีคอนเทนต์อัปเดตมากมายนะคะ จากทางกรมอเมริกานะคะ แล้วก็รวมถึงยังมีแอปพลิเคชัน แล้วก็ Facebook Fanpage ของพวกเรานะคะ รายการ Discover Latin America นะคะ ก็สามารถ search ดูได้ในชื่อนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Discover Latin America นะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นแอปพลิเคชันภาษาไทยนะคะ ที่รวบรวมข้อมูลเนาะเกี่ยวกับประเทศในลาตินอเมริกาและแคริบเบียนทั้ง สามสิบสาม ประเทศนะคะ แล้วก็มี เอ่อ มี มี online magazine ของเราด้วยนะคะ ที่ก็เดี๋ยวไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวก็จะมีการปล่อย magazine ฉบับหน้าออกมาแล้วด้วยนะคะ ก็รอติดตามกันได้นะคะ สมมติเรานะคะก็จะกลับมาพบกับรายการ Discover Latin America ทุกอาทิตย์นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้มาร่วมเปิดโลกลาตินอเมริกาเรานะคะ ผ่านแง่มุมที่หลากหลายแล้วก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็ได้มารู้จักกับความสัมพันธ์ไทยลาตินอเมริกาในแง่มุมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังกันในเรื่องของตำนานโลกละตินในวันนี้นะคะ ก็พบกันได้ใหม่กับรายการ Discover Latin America ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย